สวัสดีครับท่านผู้ชมพบกันอีกครั้งนะครับ แม่ช่วงนี้ยอมรับว่างานเยอะจริงๆแต่ช่วงที่ งานเยอะเนี่ยมันมีข่าวใช่ไหมข่าวเมื่อรู้สึกจะเป็นวันศุกร์เนี่ยวันศุกร์ที่ผ่านมา หรือว่าเมื่อ เร็ว ใช่เป็นวันศุกร์นั่นแหละ ข่าวใหญ่สำหรับวงการเงินบุญเลยใช่ไหมครับถ้าผมไม่พูดถึงเรื่องนี้ ตกข่าวแน่นอนนะครับและจะบอกว่า จะดีใจหรือเสียใจดีล่ะไม่นะความรู้สึกคือ เฉยๆเพราะคิดว่าสัตว์โลกย่อมเป็นไปตามกรรมครับแล้วอย่างมันเป็นบทพิสูจน์ด้วยบทพิสูจน์ของ ไอ้การที่เกิดเหตุการณ์อย่างเงี้ยจะทำให้คนตาสว่างมากขึ้นนะครับ ก็ผมพูดเรื่องอะไรพูดเรื่อง การเข้าจับกุมใครครับ นายชอเล็กสุโขทัยฉายาชอเล็กสุโขทัยหรือว่าจรณินหมื่นจิตหรือเปลี่ยนชื่อเป็นอะไรธีรทัศน์กรกนก ไม่ว่าคุณจะเปลี่ยนชื่ออะไรก็ตามเลิศเลอรู้หลาอะไรก็ตามแต่การกระทำคือมิจฉาชีพและในที่สุดก็ หนีไม่พ้นกรรมที่ทำไว้ถูกจับในที่สุดนะครับโดยการ <coughs> ประสานงานของ สถานีตำรวจธรรมศาลาแล้วก็ DSI ไปจับกุมได้ที่อพาร์ตเมนต์แถวธรรมศาลานะครับแล้วตอนนี้ก็น่าจะส่งไป รับโทษที่ สุโขทัยแล้วนะครับก็บ้านเก่าเขานั่นแหละชอเล็กสุโขทัยนะครับ <laughs> ไอการจับเข้าจับกลุ่มครั้งนี้บอกตรงนะคือต้องขอบคุณ คุณบรรจง ชงข่าวแล้วก็ Workpoint นะครับที่ตามเกาะเรื่องนี้มาตลอดนะครับ คือ รายนี้เป็นรายใหญ่บอกได้เลยว่าชอเล็กสุโขทัยนี่เป็นรายที่ จับยากจริงๆมันจับยากหมดแหละพวกแก๊งเงินบุญเนี่ยเพราะอะไรเพราะว่ามันไม่มีเจ้าทุกข์แต่ต้องขอบคุณเลยนะครับขอบคุณ Workpoint แล้วก็คุณบรรจงแล้วก็ทีมงาน ที่ ทำให้ จับกุมชอเล็กสุโขทัยได้และที่สำคัญก็คือจิตอาสาทุกๆท่านที่ส่งข้อมูลไปให้ทำให้มีข้อมูลถึงการหลอกลวงของนายคนนี้แล้วก็ DSI ด้วยนะครับที่เข้ามาจับโดยท่านรัฐมนตรีสมศักดิ์เทพสุทินนะครับ ซึ่งพูดตรงๆนะก็คือคนที่ทำ ที่ผมตามเรื่องนี้มาเนี่ยก็คือ เราไม่คิดเลยนะว่า นายชอเล็กเนี่ยจะถูกจับได้เพราะมันไม่มีเจ้าทุกข์นะครับแล้วที่สำคัญก็คิดว่าคนน่าจะตาสว่างแล้วก็ เลิกลงทุนเลิกลงทุนไอ้นี่ก็ไปหลอกชาวบ้านต่อไป นะครับแต่ทีนี้พอจับได้ปุ๊บเนี่ยผมทำนายได้เลยว่าต่อไปเนี่ยจะมีการจับเพิ่มเติมเรื่อยๆเพราะอะไรเพราะว่าพอถูกจับปุ๊บเนี่ยเดี๋ยวจะมีเจ้าทุกข์จะเริ่มมาแจ้งความแล้วแล้วคนก็จะเริ่มตาสว่างแล้วก็คิดว่าไม่ได้เงินแน่ถูกไหมครับไม่ได้เงินแล้วเข้ามาแจ้งความจะดีกว่า แต่บอกสักนิดนึง คนที่มีคุณพ่อคุณแม่ผู้สูงอายุเนี่ยที่ตกเป็นเหยื่อเนี่ย ท่านต้องดูแลด้วยนะครับดูแลสภาพจิตใจของ คนที่ท่านรักด้วยนะครับเพราะว่า บางครั้งท่านอาจจะ มีความหวังไว้มากแล้วช็อก แล้วก็อาจจะเกิดเจ็บป่วยได้นะครับอันนี้ต้อง ดูแลกันนิดนึงนะครับแต่ยังไงความจริงก็คือความจริงนะอันนี้ยกคำพูดของ ครูคนหนึ่งแล้วกันความจริงก็คือความจริงมันหนีไม่พ้นหรอก แก๊งมิจฉาชีพเนี่ยยังไงมันก็เป็นมิจฉาชีพอะ สุดท้ายแล้ว อยากจะบอกว่า มันเป็นบทพิสูจน์ไงครับว่าเงินบุญไม่มีจริงใช่ไหมครับ ในชอเล็กเนี่ยอ้างว่าอะไรอ้างว่ามีเงิน400,000 ล้านเข้ามาที่ประเทศเข้ามาในประเทศอยู่ในบัญชีเขา แล้วพิสูจน์มาแล้วว่ามันไม่จริงคือมีการปลอมแปลง เอกสารซึ่งตรงนี้ก็ต้องโดนคดีด้วยแล้วประวัตินายคนนี้ก็ไม่เบานะเมื่อก่อนลงทุนอะไรครับทำเหรียญบิสทูลิสใช่ไหมแล้วก็มาลงทุนโมซัมบิก ลงทุนอะไรเทรดไต้หวัน ลงทุน โรงงานขยะลงทุนขายหุ้น RG ของบริษัทลิสโกซึ่งไม่มีใครเคยได้เงินเลยนะครับไม่มีใครเคยได้เงินเลยแต่ก็ยังหลงเชื่อแล้วที่สำคัญเนี่ยแอบอ้างสถาบันแอบอ้างอะไรต่างๆนานาแล้วก็ไปเกี่ยวพันกับเงินบุญ ตอนนี้ก็รับกรรมในคุกแล้วนะครับ <coughs> เป็นบทเรียนนะครับจะบอกว่าพูดตรงนะ ก็มีคนถามผมเหมือนกัน คุณอเนกคุณดีใจไหม <laughs> ไม่นะผมพูดตรงนะผมเฉยๆไงผมเฉยๆคือไม่ได้ดีใจแล้วไม่ได้เสียใจแต่เขาเรียกว่าถ้าทางพระพุทธศาสนาเนี่ยเขาเรียกปงธรรมสังเวชคือคิดตามหลักความจริงไง คือว่าเมื่อคุณทำความชั่ววันใดวันหนึ่งมันก็ต้องไม่หนีไม่พ้นกรรมชั่วที่ทำไว้ ถึงแม้นะถึงแม้นายคนนี้จะไม่ถูกตำรวจจับแต่กรรมก็ตกผลกับครอบครัวตัวเองนั่นแหละแต่ตอนนี้กรรมที่ชัดเจนคืออะไร คือคุณจะต้องอะไรครับจากลูกจากเมียจากคนในครอบครัวจากพ่อจากแม่จากญาติพี่น้องและที่สำคัญเนี่ย ชื่อเสียงเสียหายไหมครับ คนใกล้ชิดคนที่คุณรักเนี่ย ชื่อเสียงเสียหายไปด้วยฉะนั้นอย่าทำชั่วถ้าเราทำชั่วปุ๊บเนี่ยอย่าลืมว่าหลังถ้าเรารับกรรมถูกจับไปแล้วเนี่ย คนที่อยู่รอบข้างเราคนที่เรารับคนที่เรารักเนี่ยเขาได้รับผลกระทบไปด้วย เราก็พูดถึงเนี่ยใช่ไหมพูดถึงในหลักของความเป็นจริงอ่ะก็คือลูกเมียก็เดือดร้อน ลูกก็ต้อง มันเป็นปมไงมันก็จะเป็นปมด้อยนะครับ การทำชั่วนี่อย่าทำเสียเลยดีกว่าคือเรื่องคดีความเรื่องอะไรเนี่ยผมคงไม่พูดถึงเพราะว่ามันหาได้ตามข่าวทั่วๆไปไงแต่จะบอกว่าไอ้การจับกุมครั้งนี้มันเป็นการยืนยันชัดเจนเลยว่าเงินบุญไม่มีจริงและ คิดว่าก็คงมีการจับกุมหัวสายต่อไป เรื่อยๆนะครับซึ่งตอนนี้เขาเรียกว่าตีเหล็กกำลังร้อนตอนนี้ถ้าใครเป็นผู้เสียหายเนี่ยให้รีบมาแจ้งความไม่จำเป็นจะต้องเป็นสายในชอเล็กสุโขทัยนะครับเป็นสายอื่นก็ได้ ถ้าคุณ <coughs> มีหลักฐานคุณแจ้งความเลยผมบอกตรงมันไม่มีหรอกเงินบุญเนี่ยบอกหลายครั้งหลายหนแล้ว ท้าพิสูจน์เลยไม่มียังไงก็ไม่มีและจะโดนจับอยู่เรื่อยๆนะครับ ก็คืออยากจะ เปิดเผยความรู้สึกอะเปิดเผยความรู้สึกในใจอย่างน้อยใช่ไหมครับอย่างน้อยไอการที่เราช่วยกันเปิดโปงพวกนี้ มันก็ได้ผลไปที่ประจักษ์ไปแล้วนะครับก็ต้องขอบคุณ คุณบรรจงนะครับแล้วก็ Workpoint แล้วก็ อะไรนะชิน ที่ช่วยเรื่องนี้แล้วก็ท่านสมศักดิ์เทพสุทินนะครับที่แล้วก็ทีมแล้วก็ DSI อีกทั้งเจ้าหน้าที่ตำรวจของ สน.ธรรมศาลาที่จับในนี้ได้นะครับจากการที่เราคิดว่ามันคงจะลอยนวล มันสุดท้ายก็หนีไม่พ้นกรรมนะครับ ทีนี้เนี่ยก็มีที่ต้องตามคือตามอะไรคนที่เกี่ยวข้องตามเงินว่านายคนนี้โอนเงินไปให้ใครบ้างใครมีส่วนเกี่ยวข้องเพราะหลังจาก นายคนนี้ถูกจับแล้วเนี่ยก็ยังมีพวกเขาเรียกอะไรนะริ้วล้อใช่ไหมครับริ้วล้อมาอวยริ้วล้อมาคอยบล็อกเพื่อไม่ให้สมาชิกไปแจ้งความเพิ่มบางคนเป็นถึงครูบาอาจารย์นะเป็นข้าราชการเกษียณก็มีซึ่งผมว่าเดี๋ยวก็คงตามกันนะว่ามีใครบ้างนะครับ ฉะนั้น ถ้าใครตาสว่าง ไม่จำเป็นจะต้องสายนี้นะครับไม่จำเป็นที่จะต้องเป็นนายชอเล็กสุโขทัยเนี่ยสายอื่นก็ได้จะเป็นสาย SME ก็ได้สายอะไรนะ เขาเรียกกัน ยายหนูนายายหมออะไรพวกเนี้ย ยายหมอเจี๊ยบแล้วก็มีอีกท่านเจ้าสัวก้านอันนี้บอกเลยมันมีเยอะที่กำลังจะทยอยถูกจับนะครับบอกได้เลย คือ DSI เนี่ยตั้งใจจะกวาดล้างแล้วหลังจากนั้นเนี่ย หลังจากนั้นก็ทยอยเข้าคุกกันอ่ะนั่นแหละครับ <laughs> เคยบอกไว้หลายครั้งหลายหนแล้วว่า พวกนี้เคยขู่ผมว่าดีเอสไอจะมาจับผม สุดท้ายเป็นไงครับจับพวกนี้ก่อนไม่ <laughs> อยู่มานานแล้ว DSI ก็ไม่มาจับผมสักทีแต่ไปจับพวกนี้ก่อนนะครับเพราะอะไรเพราะเราไม่ได้ทำความผิดเราไม่ได้เป็นคน มิจฉาชีพนะครับเตือนกันไว้นะครับไอ การทำชั่วเนี่ยไม่ทำเสียเลยดีกว่าเพราะผลกระทบมันไม่ได้ตก กับแก่ตัวเรา มันตกกับคนที่เรารัก แล้วก็ <coughs> ถึงแม้เราจะออกจากคุกตารางมาแล้วเนี่ยใช่ไหมประวัติมันก็ปรากฏอยู่มัน เป็นตาบาปอะแล้วไม่ได้ทำตาบาปให้กับตัวเรานะถ้าเราทำชั่วเนี่ย ตาบาปให้กับลูกกับหลานกับคนที่เรารักด้วยใช่ไหมครับ <coughs> อย่าทำดีกว่านะครับ สุดท้ายก็อยากจะฝากไว้นะครับ <coughs> คนที่ ทำชั่วเนี่ยไม่จำเป็นจะต้องเป็น คนยากคนจนหรือว่าคนที่ไร้การศึกษาคนเราเนี่ยไม่ว่าจะเป็นคนมีการศึกษาสูงคนร่ำคนรวยคนเกิดในชาติตระกูลสูง ถ้ากิเลสตัณหาเข้าครอบงำเนี่ย มันก็ เหมือนกันหมด ก็คือว่าเป็นคนชั่วเหมือนกันหมดนะครับ ก็คือคนเราเนี่ยจะดีจะชั่วอยู่ที่ตัวทำจะสูงจะต่ำอยู่ที่ทำตัว ฝากไว้นะครับ แล้ว สายอื่น ก็ระวังไว้เพราะท่านคงจะได้ไปอยู่คฤหาสน์เดียวคฤหาสน์เหมือนกับนายชอเล็กสุโขทัยเร็วๆนี้นะครับซึ่งคฤหาสน์นั้นชื่อว่าเรือนจำนะครับสวัสดีครับ